สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาฟังนิทานเทียบสุภาษิตกันนะคะ เรื่องเห็นช้างเท่าหมู ให้นักเรียนตั้งใจฟัง เพราะวันนี้จะมีแบบฝึกหัดค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ คนโกรธมากแล้วปิดประตู ย่อมเห็นช้างเท่าหมูว่าได้ ไปเห็นโทษเช่นปู อ้าอวดก้ามแฮ คิดแต่จักสู้ไว้ ไปรู้หนักเบา ตำนานเทียบเรื่องนี้ ได้ยินมาว่า ยังมีปูป่าอยู่ตัวหนึ่ง เป็นปูลุอำนาจแก่ความโกรธ ได้อาศัยอยู่ที่ชายดอน อยู่มาวันหนึ่ง ยังมีช้างอยู่โขลงหนึ่งในป่านั้น มีช้างตัวหนึ่งเที่ยวแสวงหาหญ้ามาตามชายดอนนั้น ฝ่ายว่าปูได้ความรู้สึกว่าแผ่นดินสะเทือนเข้าดังนั้น ก็รีบขึ้นมาคอยระวังปากช่องของตน ฝ่ายว่าช้างตัวนั้นก็เดินเลียบมาตามชายดอน ก็บังเอิญมาเหยียบเอาปูเข้า แต่เป็นดินที่เหลว ปูนั้นก็จมลงไปตามช่องของตน จึงไม่เป็นอันตราย ฝ่ายว่าช้างก็เดินไปเลย ฝ่ายว่าปูนั้นก็มีความโกรธเป็นกำลัง เข้าใจว่าช้างมาแกล้งเหยียบเอาจนถึงถิ่นของตัว ก็รีบแหวกดินขึ้นมาโดยเร็ว แล้วก็บอกช้างว่า ให้หยุดก่อน เมื่อช้างได้ยินเสียงปูร้องบอกให้หยุด ดังนั้นช้างก็ได้หยุดอยู่ แล้วช้างก็ได้เหลียวหลังมาดู ก็แลเห็นปูอ้าก้ามอยู่ จึงได้ถามปูว่า เจ้ามีธุระอะไรที่ตัวเราหรือ ปูก็ตอบว่า ท่านมีความบังอาจมาเหยียบเอาเรา จนตัวเราจมดินลงไปดังนี้ ตัวเจ้าเห็นดีและอวดดีอย่างไร ช้างก็ตอบว่า เราไม่ได้อวดดีอะไรดอก แต่เราแลไม่เห็นตัวเจ้า การจึงได้เป็นไปดังนั้น เจ้าอย่าได้ถือโทษเราเลย เพราะเราไม่มีเจตนาจะแกล้งกระทำตัวเจ้าดังนั้น ฝ่ายว่าเจ้าปูก็ยิ่งมีความโกรธมากขึ้น ก็วิ่งกรากขึ้นมาจากช่องของตัว แล้วก็บอกกับช้างว่า เจ้าอย่าได้แก้ตัวไปเลย ตัวเจ้าโตกี่มากน้อย จึงว่าแลไม่เห็นตัวข้า ฝ่ายว่าช้างก็มานึกอยู่ในใจว่า ไอ้ปูตัวนี้มันจะเห็นตัวเราเป็นอย่างไรหนอ มันจึงได้กล่าวว่าตัวเราไม่โตกว่ามันสักกี่มากน้อย ดังนี้ แล้วช้างจึงได้ตอบว่า นี่แน่ปู ตัวของเจ้า ถ้าเจ้าจะเปรียบกับตัวของข้าแล้ว ตัวของเจ้าก็เท่ากับเล็บตีนของเรา เราจึงแลไม่เห็นตัวเจ้า เมื่อปูได้ฟังช้างพูด ก็เปรียบเทียบให้ฟังว่า ตัวเท่าเล็บตีนดังนั้น ก็ยิ่งโกรธใหญ่โตขึ้น หาว่าช้างดูหมิ่นตัว ก็วิ่งอ้าก้ามตามช้างขึ้นมาบนที่แห้ง มีความมุ่งหมายจะคีบหนีบช้างให้ตาย ฝ่ายว่าช้างเมื่อแลเห็นปูวิ่งตามขึ้นมาก็นึกว่า นี่มันจะมาทำอะไรเราได้อย่างไร ก็ยังแลไม่เห็นช่อง แล้วช้างก็ยืนนิ่งอยู่ หาได้คิดจะทำร้ายปูไม่ ฝ่ายว่าปูเห็นช้างยืนนิ่งอยู่ดังนั้น ก็มีความโกรธมากขึ้น เห็นไปว่าช้างยืนหัวร่อเยาะเย้ยว่าตัวเล็ก จึงได้อ้าก้ามออกให้กว้าง แล้วก็วิ่งตามเข้าไปที่เท้าช้าง ฝ่ายว่าช้างก็หันตัวจะดูปูว่า ปูจะทำอย่างไรกับตัวเรา ฝ่ายว่าเจ้าปูก็เที่ยววิ่งอ้าก้ามไปมาอยู่ที่เท้าช้าง ฝ่ายว่าช้างก็ไม่คิดจะทำร้ายปู เพราะเหตุว่ามันตัวเล็กนัก เป็นแต่หันตัวไปหันตัวมา เพื่อจะดูว่าปูจะทำอย่างไรเท่านั้น ก็บังเอิญเอาเท้าไปเหยียบเอาปูเข้า ปูก็ถึงแก่ความตาย เพราะเหตุว่าที่ดินนั้นมันแห้งแข็ง ปูจึงได้ถึงแก่ความฉิบหาย เมื่อช้างเอาเท้าไปเหยียบปูเข้าตายนั้น ช้างก็ไม่รู้สึกตัวว่าไปเหยียบเอาปูจนถึงแก่ความตาย เพราะว่าไม่มีระคายเท้าช้างที่จะให้ช้างรู้สึกตัวได้ว่าไปเหยียบปูตายดังนี้ เมื่อเป็นไปได้เช่นนี้ เพราะเหตุอะไรก็คงได้ความว่า เพราะความโกรธนั่นเอง ให้โทษก็ตรงกับที่ท่านกล่าวอยู่ว่า โลภนักมักจะได้ความอาย โกรธนักมักฉิบหายเที่ยงแท้ หลงนักมักงมงาย เสียเสื่อมยศนา โลภโกรธหลงส่งแม้ชีพม้วยมรณา ดังนี้ก็พอจะแลเห็นโทษได้ชัดแล้วว่า ความโกรธนั่นเองเป็นเหตุจึงกระทำให้หน้ามืด เห็นว่าช้างไม่โตกว่าตัวกี่มากน้อย ใจจึงได้กล้าสามารถคิดจะต่อสู้ด้วยช้าง อันเป็นสัตว์โตที่สุด จึงได้ถึงแก่ความตาย การทำงานสิ่งใดด้วยความโมโหโทโส ย่อมจะส่งผลให้ขาดสติยั้งคิด การทำสิ่งใดก็ตาม จึงควรมีสติควบคุม รู้จักยับยั้งอารมณ์โกรธ อย่าทำตัวเป็นอย่างเช่นเจ้าปูขี้โมโห ท้ายที่สุดต้องตายด้วยความโกรธของตัวเอง สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 2 นะคะ ข้อที่ 1 ฟังนิทานเทียบสุภาษิต เห็นช้างเท่าหมู แล้วเขียนตัวเลข 1 ถึง 10 หน้าข้อความ เรียงลำดับตามเรื่องราวที่ถูกต้องค่ะ ส่วนข้อที่ 2 บอกเล่าวิธีที่นักเรียนใช้ระงับความโกรธของตนเองค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ